นะครับขออนุญาตก็แล้วกันครับ ความพร้อมอยู่ที่ปัดวงและก็เด็กชายวัฒนดลจุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางบริเวณสองสาม
บังไฟเหลียหลังเหลียหลัง ฐานที่สี่ครับความพร้อม ฐานที่สามความพร้อมฐานที่สามครับ ไล่มาจากฐานที่สี่ก่อนครับอาจารย์ครับเอาฐานที่สี่ก่อนบอก ว่าไงว่าไง
ปัญญา
เนี่ยด้านหลังเบื้องหลังนะครับ
บั้งไฟแสนบั้งนี้ ท่านได้มอบหมายให้
ช่างเขาจะอัด
สากลการช่างเป็นผู้รับผิดชอบ
บั้งไฟเลยนะ
ข้างเคียงพร้อม
ผลิตตรงนี้เลย
สาม สองหนึ่งไป
ข้อมูลมาเลยครับข้อมูลฐานสามฐานสองฐานหนึ่ง
ฐานที่สาม number เก้าครับ
number เก้า
Number เก้า ของคุณพงศ์อิสรากระเดา ฐานที่สองพร้อมฐานที่หนึ่งพร้อมนะครับ
ขอข้อมูลเลยครับ ฐานที่สาม
ครับต่อไปครับความพร้อมไปอยู่ที่ฐานจุดที่สาม บั้งไฟหมายเลขเก้า มอบให้ทางด้านค่ายพิกุลทองพิบูลไฟของคุณพงศ์อิสรากระเดา จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุสามสองหนึ่งไป
แจ้งข้อมูลฐานที่สองและฐานที่หนึ่งเลยครับ
บรรจุดิน ประสิวเข้าไปด้านในเลยท่านผู้ชม
พิกุลทอง
ไปแล้ว
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อบาทนี้ระมัดระวังตัวเองนะครับ
เบิ่งเบิ่งสกันเด้อ
ระวังมาแล้วมาแล้วแตกลงมาแล้ว
เศษชิ้นส่วนนะครับเราต้องดูนะครับมีหางบ้างไฟ
ฐานเล็ก
ระวังนะ
หางหาง
ด้วย
ระวังลงมา
หางนะครับหาง
หางมันลงมาแล้วน่ะ
ดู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 ด้วยนะครับดูด้วยดูด้วย
เบิ่งหัวไฟแถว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 นิสิตสุรา
เออหยุดก่อนนะครับหยุดก่อน
โอ้โห
ภาวนาให้เดินเดินเด้อ เดินเดิน
เออ
อันตรายมากแต่ก็สนุกตื่นเต้นท่านผู้ชม
คือเป็นแฟน
เออ
ข้อมูลฐานที่หนึ่งครับ
เป็นหลากหลายบรรยากาศท่านผู้ชม
ฐานที่สองก่อนนะครับอาจารย์
ครับผม
number สองห้าครับเบิกฟ้านครแจ
เบิกฟ้านครแก ต่อที่ฐานที่หนึ่งมาเลยครับ
น่ากลัวก็น่ากลัวน่าลุ้นก็น่าลุ้นนะครับตื่นเต้น
ฐานที่สองเบิกฟ้า
นะครับ
เบอร์
หลากหลาย
นครแก
สองห้าเป็นบั้งไฟของคุณศักดิ์เชิงหอมถูกต้องไหมครับ
บรรยากาศท่านผู้ชม มาสัมผัสได้ที่นี่นะพันอำเภอพนมไพร
ฐานที่สองหมายเลขสองห้าเป็นบั้งไฟของแสนบั้งนี้มอบไปให้ เบิกฟ้านครแก่เป็นผู้สร้างสรรค์ข้างเคียง
ไปนะ คุณเด้อพี่น้องทั้งคุณทงน้องแหวกุดแค้นกุดแค พี่น้องบ้านจัดสรรอยู่ทั้งกุดแค้น
ข้อมูลฐานที่หนึ่งครับ number สามสามครับอาจารย์
Number สามสาม
เป็นบั้งไฟของคุณไพศาลมาลาลิถูกต้องไหมครับ คุณไพศาลมาลาลิ
ถูกต้องครับถูกต้อง
อ่า
ถูกต้องนะครับ
ถูกต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้อมูลยังไม่ชัดเจน อย่าให้มันพลาด เดี๋ยว
เวลา
สุ
ความพร้อมมาที่ฐานที่หนึ่งนะครับ สามสาม
ด้านนั้นเป็นบั้งไฟล้านสิบบั้งไฟสิบล้านท่านผู้ชมกำลังประกอบกำลัง
ของคุณไพศาลบาลฤทธิ์ ค่ายเทพเวลาสร้างสรรค์
ทำฝ่ายช่างกำลังเร่งเร่งเต็มที่จุดในเวลา
ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท
สิบห้านาฬิกาตรงท่านผู้ชม
ไปครับคุณเด้อพี่น้องคำพระ พี่น้องทางคำพระไทยสมบูรณ์นะครับ
ขออนุญาตนะครับศูนย์คะแนนกะทิบังไฟไปทางนี้เบิ่งเด้อหล่ะเด้อบอกพี่บอกน้อง
ขอขอบคุณท่านคมกนกนภากุลนะครับท่านได้สนับสนุน ปัจจัยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานบุญกองอำนวยการ หนึ่งพัน บาทครับ
สวดสวดนะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่
มือเศร้าคือพ่อมาแต่เศร้าเนี้ย โมเมนต์จังสั้นที่จะขออีก ขอบคุณท่านผู้ในการสอนทางเป็น ท่านสกูล
เป็นอะไรที่อลังการมาก
ขึ้นได้ขึ้นเลยนะครับครับผมขึ้นเลยขึ้นเลยนะครับเพราะอะไร
นะท่านผู้ชม ผู้คนก็เยอะ
ไปสิบล้านต้องพร้อมนะก็เชิญเลยนะครับ
มากมาย มาชมกัน
แสดงว่าล่างเบิดแล้วนะครับล่างเบิดแล้วเอาอีกชุดหนึ่งครับเอาอีกชุดหนึ่ง
หลากหลายนะครับผู้เฒ่าผู้แก่พระ ภิกษุสามเณรโอ
ขึ้น้เลยครับฐานสามฐานสี่
บรรยากาศ สุดยอดจริงๆนี่คือด้านหลัง บริเวณตระเตรียมนะครับ โกลิกุจอเร่ง
ขออนุญาตแจ้งคะแนนบั้งไฟแสนฐานจุดที่หนึ่งหมายเลขสี่สิบ
ผลิต บรรจุ นะครับ
ของนางสาวกิติยากรจากค่ายเทพเวลานะครับสามร้อยห้าสิบคะแนน ฐานจุดที่ห้าหมายเลขสี่สิบแปด ของคุณสมชาย จากค่ายสากล
ตรงเห็นอยู่ขณะนี้คือเป็นบั้งไฟสิบล้านนะท่านผู้ชม
จากค่าย ที่คุณทอง สามสิบคะแนน ฐานจุดที่หนึ่งหมายเลขสามสิบสาม
รอลุ้นชมอยากจะชม เดี๋ยวในบรรยากาศตอนที่
ของคุณไพศาลจากค่ายเทพเวลาแปดสิบสามคะแนนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับป้าท่านกะทิก็ยังเสียงมวลแต่มันนี่
มันทำมากเลย
ตะไดตะได
เอา
จริงๆ
ประชาสัมพันธ์นะอาจารย์สุวัสดิ์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
อ่ะ
อยู่อำเภอสำโรงจังหวัดอุบล ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ พ่อเยสูงคุณคำตานะครับคนทางอรวยอุบลนะครับลูกสิครับบ้านแล้วนะครับลูกสิครับบ้านแล้วให้ครับ
ให้เพื่อนรับผิดชอบตัวบนนี้ นะครับความพร้อมฐานที่ห้า
ไปแล้ว ท่านผู้ชม
Number ห้าห้าแปด
ห้าห้าแปด
เป็นบั้งไฟห้าหมื่นครับอาจารย์
ก็ไปห้าหมื่นนะครับ
กำลังนำไปที่
แปดนะครับ
ฐานที่สอง
ฐานจุดปล่อยท่านผู้ชม
ของนางสาวสุพิญโยแก้วบุญธรรม
แจ้งเลยครับ
ฐานห้า ความพร้อมที่ฐานจุดที่ห้านะครับ
ห่วยว่า
ได้ให้เกียรติผู้บ้านไก่เด้อให้เพื่อนได้นางน้ำเด้อเกียรติ
ผู้ชมผู้คนคึกคัก
โอ้ย
ลุ้นตรงบั้งไฟสิบล้านกันอย่างคับคั่งทีเดียวนะครับซึ่ง
บอกเราแน่บอกเราแน่ พี่น้องผู้เฒ่า
ทีเรียงคนสุดท้ายก้าวลงจากฐานนะครับ
บรรยากาศรอลุ้นบั้งไฟสิบล้านกันอย่างหนาแน่น
ที่ฐานจุดที่ห้านะครับฐานจุดที่ห้า
รู้สึกว่าเป็นที่จับตาแล้วก็จุดจดจ้อง
เป็นบั้งไฟห้าหมื่นนะครับเป็นบั้งไฟห้าหมื่น
ด้วย
ต่อไป
ความสนใจของผู้ชม
เราจะจุดบั้งไฟห้าหมื่นที่ฐานจุดที่ห้า
ในบั้งไฟสิบล้านอย่างยิ่งทีเดียว
หมายเลขห้าห้าแปดของคุณสุพิญโยแก้วบุญคำ
ทำให้บรรยากาศรู้สึกจะคึกคัก อย่างมากทีเดียวท่านผู้ชม
คุณชาติเชิญรำจุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลาง สามสองหนึ่งไป
ขอข้อมูลบ้างต่อไปครับ เบอร์อะไรครับ ขนมแม่ขนมถอยเลยนะขนมจากเหตุ
ฐานที่สอง นัมเบอร์สองสี่ครับ
ไปกันแล้ว กำลังนำบั้งไฟไปที่ฐานจุดปล่อยท่านผู้ชม
ฐานความพร้อม
ฐานที่คุณ
เขียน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 ไว้จะไปจำแล้วเจ้าได้
พมลวันนามโน
ข้อมูลฐานที่หนึ่งเลยครับ
ฐานที่หนึ่งเบอร์อะไรครับผม
ฐานที่หนึ่ง number เจ็ดสอง
เบอร์เจ็ดสองเป็นบ้องไฟของ คุณชรัตทพงศ์ บุญยรัตน์สามสองหนึ่งไป
ใส่ก็ได้จะมาไกลกองอำนวยการ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ มีคนหลงเนอะคนหลง คำมิตรคำมิตรเราสิว่าคำมิตร ผู้บ้านน้ำกันสิว่าวัดกับวาดา พ่อใหญ่คำมิตรนั่นถ้าบ้านอื่นพ่อใหญ่เบิดบ้านนั่นละ มามาตะอุบล แล้วก็ทีมงาน
ผู้ชมลุ้นบั้งไฟสิบล้าน
ทีมงานม่วงมูลนะครับจากท่าตูมอำเภอสุรินทร์ มารับหมูคือกันนี่อยู่กองน้อยการนี่คำมาแล้วมิแต่ไห้ได้บ่านี่พ่อได้เมียได้ มาเอามาเอา
เอาเชียร์คุณพูดจะนุ่งผมจะบอกหนึ่งสู่ฟัง จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเด้อ เพิ่นบอก
ท่านกะทิด้วยเพราะว่าบั้งไฟบั้งเมื่อกี้เนี่ยมันทิศทางไม่ไม่มีดีนะครับ เราก็ฟังกะทิอย่างเดียวด้วยความเคารพนะครับ
ขออนุญาตเด้อถามท่านศูนย์คะแนน เป็นแค่ไหนกับบู
ครับไม่รู้ครับไม่รู้
เออใครกับบูคือกัน
ครับผม
ครับ โอ้กลางบ้านเลยเลย
อยู่ไสกะทิอยู่ไสกะทิ
ดอนพระจันทร์ครับ
อยู่ดอนพระจันทร์กลางบ้านนะครับ
ครับสี่บอกกันครับ
อ่าผู้ใดเห็นสี่บอกกันเด้อ
อายุได้
นี่นี่นี่
ย่านตั้งท้าบ้าประกาศไหม
ทอสุภกร
ตรงจุด
จากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
คึกคักมากท่านผู้ชม
ให้ไปที่รถด่วนเลยรถจะออกแล้ว
ตรงนั้นเยอะทีเดียวนะลุ้น
ผู้ใดมากครับท่านสทสุภกรเจริญเนอะ
ทัศนาอยากจะเห็น
เชียงใหม่เจ้า ไปหานะครับ
ว่าจะ
รถที่ออกแล้วรถที่ออกแล้ว
นะลุ้นกันใหญ่
ไปสิเหมารถเมียบ้านเด้อเจ้า
ว่าบั้งไฟสิบล้านผลออกมาจะประจักษ์สายตาแก่ผู้ชมและท่องเที่ยวนั้นจะออกมารูปแบบไหนก็ต้องรอชม ในช่วงถัดไปนะครับ
เป็นผู้สร้างสรรค์ สาม สอง หนึ่งไป
ไปดันไปดันไปดันไป
แจ้งเวลาบั้งไฟ บั้งไฟหาหมื่นนะครับฐานจุดที่ห้าหมายเลขห้าสิบแปดนะครับของคุณ สุพิญโยนะครับเป็นบั้งไฟขนาดห้าหมื่นจากค่ายเทพพนม สามร้อยเก้าสิบคะแนน แจ้งเวลาบั้งไฟแสนฐานจุดที่ห้าหมายเลข ฐานจุดที่สองหมายเลขยี่สิบสี่ ของคุณ
สี่นะเบอร์หนึ่งแปดครับ
ครับผู้ที่นำเข้าไปจุดถวายเป็นท่าตาครับเป็นต้นไปนะครับ
หมวกกันน็อกเยอะๆหันหลังให้ครับ หันหน้าใส่บังไฟเจ้านาย
ถอยด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัย
ฐานจุดที่สี่เป็นบั้งไฟแสนของร้อยตำรวจโทอุรันสุทธิประภา มอบหมายทางด้านสากลการช่าง เป็นผู้สร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางหลวงเวศของ สาม สอง หนึ่งไป
คนเลยพี่น้องทั้ง บ้านกุดแค้นเด้อบ้านกุดแค้น หมู่บ้าน จัดสรรขึ้นไป ทั้งคุณละ ทั้งทุ่งน้องแหวคุณ ไปทั้ง บ้านส่งบ้านบักเปงด้วยครับ
ที่หนึ่ง
มาเด้อตำรวจมาจากที่ว่า แน่นอนของเพิ่น
โอ้ท่านได้ดาบขึ้นดีกว่าท่าน ได้ลอย
เออ ผู้หนึ่งพกดาบเนาะผู้หนึ่งพกดาว
ทาง จุดปล่อยบั้งไฟครับเด้อ ก่อนปล่อย
ต่อไป
อากาศยานน้ำนะครับ
ฐานที่สองนะครับใช่ป่ะเนาะ เออ ท่านอดีตนายกชัยสินธุไพร
ท่านอดีตนายกชัย
ตำบลแสนสุข
เป็นซื้อนี่กันนะสีแดงละ
นายกตำบลแสนสุขนะครับเพื่อนผมว่านี่ ดูแลรักษาอย่างดี ท่านอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแสนสุข ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสาม สอง หนึ่งไป โอ้ล่ำไปละใช่เอ้ย บริล่ำได้นี่เนาะ เออเถียงที่รี่อยู่
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับก่อนจุดบั้งไฟนะครับนี่นะครับน้องทีนะครับที่มาจากบ้านกอกแก้วอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยู่กองเมื่อการเด้อ
หามาเผื่อแล้วนะครับ ค่ายไหนที่ แต่สีโบพื้น
ฐานที่ห้าห้า
ที่เห็นอยู่นี่คือแต่ละคนก็ลุ้น
ฐานที่หนึ่ง
บั้งไฟ
นัมเบอร์สามหนึ่ง ล้านนะครับ พี่น้อง ใจเย็นๆนะครับ
เตรียมความพร้อม เตรียมจิตเตรียมใจ นะครับเตรียมความปลอดภัยให้กับตัวเอง
ด้วยความรักและเป็นห่วง
ด้วยความรักและเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของท่าน
เดี๋ยวติดตามชม
ตั้งใจเบิ้ง
อีกสักครู่หนึ่งนะครับบั้งไฟสิบล้านนะครับตอนนี้เสร็จแล้วล่ะตอนนี้
เอาตัวอย่างคุณครูวีระชัยนะ
บ้านบั้งไฟสิบล้านก็เตรียมพร้อมที่จะ เคลื่อนย้ายไปที่
ไม่มีใครช่วยท่านได้
จุดท่านผู้ชมเดี๋ยวติดตามชม ตอนนี้ แบบเสียคึกคักท่านผู้ชม
การเอาตัวรอด รู้อะไร
ตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่นะท่านผู้ชมเพื่อที่จะนำบั้งไฟสิบล้านไปที่ฐานจุด
ท่านผู้กอง
พวกเรามารอ
ฐานที่สองพร้อมแล้วมันบอลยกข้องแทนฐานฐานออก
ตื่นเต้นมากเลย
เราได้ เอาเอาท่องร่วมกันคนเนี่ย
ผมที่
ภาษาอีสานผสมกับภาษาไทย
เออฐานที่หาเป็นยังไงครับอาจารย์
แมนแมนแมนถูกต้องเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ไล่มา
ไล่มาไล่มาเลย
เข้ามาจุดฐานสามมาฐานสี่กับยังว่าท่านแล้วฐานที่สอง
ทางบ้านครับขณะนี้บนหน้าฐานจุดนะครับแล้วนะครับ
อ่า
ตื่นเต้นมากท่านผู้ชมต้อง
เบอร์สาม
ด้วยกันพร้อมๆกันนะท่านผู้ชม
เขียวอยู่ไหนเอาต้องลง
นักท่องเที่ยวจับจ้องจุดจ้องไปที่
อย่าเฝ้ายกต้องเขียวแหม
เฝ้ายก
บั้งไฟสิบล้านกันอย่างหนาแน่นทีเดียว
คุณครูวิรชัยรถไฟเราได้
เป็นที่สนใจของท่านผู้ชม อย่างคับคั่งนะครับ
เราจะ เริ่มตั้งแต่
ฐานที่ห้าข้อมูลนี่เป็นทางด้านเทพนมนะครับ
โอเคตอนนี้เจ้าหน้าที่ กำลังเคลียร์พื้นที่ท่านผู้ชม
ฐานที่สี่นี่เป็น
สาม
ที่จะ
ทางด้านสากลการช่าง
ก่อนบอก
นำ
แล้วก็ฐานที่สาม
ขอฐานสามก่อน
บั้งไฟสิบล้าน
เป็นโพเงินนะครับ
ไปที่ฐานจุดปล่อยทั้งบรรดาช่างภาพนักข่าวที่
เอาฐานสามพร้อมบ่
โอเค
ถ่ายคลิปต่างๆ
สามพร้อมใช่ไหมครับ
เออเอาเลย
ก็ระดมกันเข้าจับจ้อง
ฐานสี่วางไหนท่านนั่นเอาพร้อมนะครับ
เก็บภาพบรรยากาศอย่างกันอย่างคับคั่ง
ฐานสี่ลบจะน้อยลูกละลบจะน้อยลบจะน้อยลูก
ฐานสองฐานสี่เอาโอเคครับ
เออ
ได้บ่ได้บ่
ต่อไปเราจะจุดบ้าง
บ่ได้บ่ได้เดี๋ยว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  บวกมืออยู่บวกมืออยู่
คนหนุนว่ากัน
ได้บ่เอาบ่เนี่ย
เอาเลย
เจ้ากสิ
เอา
เอา
จุด
ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนที่สาม หมายเลขยี่สิบหก ของคุณโจ้บริษัททายกรพร้อมเพอร์ตี้เก้าเก้าเก้าจำกัด
ไปแล้วท่านผู้ชม
มอบหมายให้ทางด้าน
ไฟสิบล้าน
ทีมงานโพเงินเป็นผู้สร้างสรรค์
ไปแล้วโอ้โหลุ้น
สาม สองหนึ่ง
สุดยอดดูสิช่างภาพ
ไป
อ่า
จึก โก้
ด้วยความเคารพนะครับ
อันนี้ชัดเจน
ท่าน เจ้าของค่ายบั้งไฟแต่ละค่ายนะครับ ผมดูแล้วนะครับว่าไล่มาจากฐานที่ห้ามันจะมีความปลอดภัยมากที่สุด แม่นหยังกับเบิ้งผมเนี่ยนะครับเด้อจะได้กระไดเสียความผมจะน้อยแล้วผมเกิดโดนแล้วนะครับเดี๋ยวนี้
อย่ากระพริบตานะผู้ชมตอนนี้บั้งไฟสิบล้าน
อายุกัน แปดเขาเจ็ดสิบแล้ว นะครับก็เบิ้งกันนะครับไล่มามันจะมีความปลอดภัย
กำลัง เดินทาง
เอากันมาจูดฐานที่สามฐานที่สองกับข้ามัดอยู่ เออ เขาก็ได้หยุดอยู่ไล่มานะแต่ถ้าฐานที่สี่ที่ห้ามามันก็บ้านเรื่อยๆมันก็สิลงโตพอดีเจ้านาย นะครับ
ทุกคนทุกท่านก็มุ่งหน้ากัน
ฐานที่ห้ามีความพร้อมฐานที่สี่หลบก่อนได้ไหม
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมนะครับฐานที่ห้าหมายเลขห้าหนึ่งพัน
พร้อมนะครับ
ไมโคร three two one zero go
Let's go. บังไฟฝรั่งสิดิ เป็นอย่างน้อบ้านเนี่ย
ไมเคิล
ฝรั่งเป็นอย่างประชาสัมพันธ์นะครับคุณเป็ดปักกิ่ง
ความเคารพท่านท่านเลยนะครับ
ความพร้อมมาที่ฐานที่หนึ่งนะครับ
ด้วยความ
เรา
ลบลบลง
จะจุด
เดี๋ยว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 
ก่อนครับ
เห็นบ่แล้วมันแลนขึ้นมาแล้วนั่น
นั่นนั่นนั่นเรื่องหัวนั่นคุณครูวิรชัย
ถึงหัวถึงหัวนั่น
เราอ้าวเราอ้าวอยู่นั่น
มันเจิดเข้ามาแล้วนะมันเจิดเข้ามาแล้ว
มัน
เออเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเอามือสิเอามือสิ
เอามือขวาชี้นะครับมือซ้ายจับกระเป๋าเงินตัวเอง
<laughs>
ขวาฐานหลังฐาน
สี่ไว้นะครับเด้อสี่ไว้ซอยกันนะครับพี่น้องนะครับ
อ่า บ่เขามาหาเฮาดอก
เอามือขวาชี้นะครับชี้บังไฟมือซ้ายจับกระเป๋าเงินตัวเองยังคือเก่า
เออว่าเป็นยังนะครับเออ บั้งไฟหมื่นนะครับไม่ใช่บั้งไฟใหญ่นะครับเออ
ความเทพนมสร้างสรรค์
เดี๋ยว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 
อะ
หมอมดหมอมดท่านเดี๋ยวลบกันลบกันสิตัวจะดอกโอเค
นัมเบอร์สามหนึ่งครับอาจารย์
การ คุณธีรวัฒน์
ไม่ใช่ไหม ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่คุณสมบัติผาลิโนครับ
โอเค
หมายเลขสามหนึ่งครับ
โคลานบ่ โอ้ฐานที่หนึ่งบั้งไฟแสนนะครับ เบอร์สามหนึ่ง คุณสมบัติผาริโน เทพนมสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท
เทเวลาเทเวลา
เรียงกัน เทเวลาสร้างสรรค์สามสองหนึ่ง ไป โอ้ย
อาจารย์นี่คุณครูจะต้องผมให้ใบเหลืองแล้ว
เออใจเย็นๆใจเย็นๆครับมันเทพคือกันเทพเวลากับเทพพนมนะครับบ่เป็นหยังนะครับ
ขออนุญาต
เออ
แจ้งฐานจุดที่ห้าหมายเลขสามสิบเจ็ด
บ่เป็นหยัง
ของ เลขสิบแปด ของร้อยตำรวจ
ต่อไป เราจะจุดบั้งไฟแสนที่ฐานจุดที่สี่หมายเลขสิบสามของคุณหวานใจคินันติมอบหมายให้ทางด้านสากลการช่างเป็นผู้สร้างสรรค์ จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทพร้อมสาม สอง หนึ่งไป
ข้อมูลมาเลยครับฐานที่สอง
ที่สองนัมเบอร์สองสี่ครับอาจารย์ เบิกฟ้าอรไทยเบิกฟ้าครับ
ฐานที่สองนะครับ
นางสาวทม
ครับ
ขอเบอร์ใหม่ครับ
แล้วเบอร์สองสี่นะจุดไปแล้ว
ของนสรัตนา
ครับ
หนองหมื่นทานอาสามารถจังหวัด
เบอร์สี่สอง ของค่ายอะไรครับผมข้อมูล
อรไทยเบิกฟ้า
ต่อไปจะจุดบ้องไฟฐานที่สอง ฐานที่สองของคุณรัตนาอ้วนกัญญา อรไทยเบิกฟ้าสร้างสรรค์ สาม สอง หนึ่งไป โอไทยเบิกฟ้าแก้ตัวสำเร็จ ที่รี่อย่างเดียว
สจคมให้เงินพันหนึ่งเริ่มสิบ่เห็นหงแล้วท่านนั่น
ตอน
ผู้ที่จะมีการมาอ่านกลอนมาอ่านคำถวายนั้นท่านคือพ่อคุณพ่อ มานิพุ่มบัวนะครับ และก็จะมีการล่ำออยน้ำไปล่ำกับอ่านกลอนนั่นพญานั่นพร้อมกันครับบ่ค่อยประดับเด้อ เพื่อบ่ให้เสียเวลา จุดตุ้มตั้มไปน้ำเลยก็ว่าไปคนกับไปไกลๆเลยบัดคนไปไกลๆเลยบ่ห้ามเด้อสิบล้าน
อะไร อะไรลำอ่อยลำอ่อยคืออะไร
เฮ้ย มาหายัวผู้นั้นผู้นี้
ยั่วดีค่ะกันยั่วคนนี่
เออ
เอ้ยบดีค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบคะแนนฐานจุดที่สามโมงกับแปดนาทีทำการจุดบั้งไฟไปแล้วสองร้อยกับสามบั้งนะครับ
เออ ฐานสองท่าน
อาทิตย์หนึ่งครับอาจารย์แดงนะอาจารย์แดงพนม
กว่าบ้างนะครับน่าจะทันนะครับ
ทันทันครับทันข้อมูลเลยครับ
ด้วยความเคารพนะครับฐานที่ห้านะนะครับรู้สึกว่าจะมีความพร้อม
ฐานที่ห้าเบอร์ห้าสองเก้าใช่ไหมครับ